ส่งมันมักเย็ดพี่น้อง ทั้งบ้านนั้น หน้าสมบูรณ์ คอกงัวเพิ่น อืม งัวซื้อมาโดนแล้วไปนี่
วันนี้เอามาเถิกเปลี่ยน
โอ้เอางัวเถอะไปเปลี่ยนเอา
ครับเอามาเปลี่ยนมาเถิก
โอ้เอางัวอ้วน
ซื้อมาเฮ็ดพอพันธุ์แล้วมันสมบ่เป็น
ตัวเหือกใหญ่บ่
ก็บ่ใหญ่ปานใดดอกสี่เก้าไปปลายนี่ครับ
อืม
กูเมื่อขายมันก็จะได้หมื่นกว่าแค่นั้นมันจ่อยเนาะ
ได้อันอันจักซื้ออันรีเพลย์ตัวละเปลี่ยนมาน่ะ
สองแม่นี่เปลี่ยนเถิกหนึงน่ะ
โอ้ตีตีจักบาทละแม่นี่
เดี๋ยวก็จะได้ เนี่ย ที่จะจะพันผู้ไปตลาดผู้เมือง
ห้าพันห้าพันพอดบ่
อืมฮอดก็ยังยากเด้อ
เนาะมันมันกระดูกตอนมาให้เลี้ยงมันอ้วนมาสั่น
เออ มันบ่อ้วนแล้วมันก็สิไข่กว่ามันหัวตะไคร่ตัวนี้
โอ้
แน่นอนสิไข่แน่อยู่
แต่อยู่อยู่อยู่หน้าน่ะปล่อยอยู่
ปล่อยซุ่มอยู่หน้า
มีหญ้าบ่บาดนี่
มันบ่มี
ไผไผเลี้ยงบาดนี่
ไว้ เอาน้ำอ้อมไว้อยู่หน้าแล้วปล่อยอยู่นอนอยู่หุ่นเลย
โอ้น้ำอ้อมไว้ละ อืม
ครับ
จักโตอยู่พุ่น
อยู่ อยู่หุ่นเก็ด
โอ้เจ็ดโตแต่ว่าอ้วนกว่านี้อยู่
เออ ควรไข่ก็ดีอยู่
โอ้
มันยัง
เลี้ยงโดนแล้วไปแล้วงัวนี่
ว้าย มันที่สิบปีบุเด้อ
โอ้เลี้ยงมาโดนแล้ว
มันมาลดแล้วมีแต่กำไรมันดอก
มีแต่กำไรมันแต่มันหันจอยเนาะมันอึดหยา
เออจอยจะได้ละเลี้ยงไว้เพราะมันบ่ตาย
อื ม
มันผลมากมันไม่อยากกินอยู่ดอก
พี่น้อง หน้าฝนมามันก็สิไข่จักหน่อยอยู่
พอได้เลี้ยงอยู่พอได้กิน
มันกินบ่ก็กล้วยนี่
กินเบิดบ่ต่อมา
บ่ได้มีเจ้าซับบ่ซะอันนี้
บ่มีจังว่าสิไปเอามาสับอยู่เดี๋ยวนี้สิซื้ออยู่เดี๋ยวนี้
โอ้เจ้าซับใส่กับนี่แหละซับใส่ต้นกล้วยน้ำซับอันนี้น้ำแล้วก็สมใส่กับห้ำนั่น
ครับครับ
อันนี้มันนี่ใส่น้ำสมแล้วก็เอาเอาห้ำใส่น้ำ เฮาเฮาจะเก่งอย่างเดียวอันนั้นบ่เก่งอย่างเดียวอาหารสัตว์นี่
อยู่บ้านขัวสูง
มันต้อง ต้องหลายอย่าง
ซื้อเข้าไว้พุ่น
บ่
ข้าวโพดนั่น
เออซื้อมาสับ
ครับ พี่น้องลุงดองลุงดองนี่ล่ะหลายหลายดีสิบกว่าไร่พุ่น
หลายอยู่มันบ่ โอ้ยมันต้องหมักได้สั่น
จะว่าสิไปเช่าเครื่องเขามาปั่นเขามาแล้วมาเช่าเครื่องมาปั่นสิมากไว้
เออสับแล้วหมักใส่ใส่ถุงใส่หรือใส่ถังไว้ก็ใส่มันมันเจ็บบ่ได้โดนเด้
ครับ
ให้มันกิน หันว่ายืนคอกนี่ต้องกินให้อิ่มเด้
แม่นเด้
ให้สวงเต็ม จังอ้วนก็ใช่บ่อ้วนหันว่ายืนคอก หันว่าเฮาปล่อยเลี้ยงนี่ บ่อิ่มบ่บ่อิ่มมันก็อ้วนอย่ามันกินอีหยังออกไปมันอิ่มโลดหันปล่อยนั่น
แม่น แต่เฮ็ดอยู่ได้ซุ่มอยู่หั่นยามมื้อแลงก็อิ่มอยู่
ก็นั่นแล้วยังว่ามันมันมันผิดกันแต่ว่าทางงัวขังคอกนี่ต้องอัดอาหารให้ให้อิ่ม
ตัดหญ้าก็บ่มี เออ
กับกกกล้วยนั่นล่ะเป็นหลักนั่นต้นกล้วย
แม่น
แล้วก็ถ้ามีแกนข้าวโพดก็ซับแต่ว่า เขาต้องหมักไว้มันยังกินดี หมักไว้กากน้ำตาลห้วยจังหน่อย
คันซับให้กินดีปานหยัง
มันกินห้ำบ่นี่
กิน
โอ้กินห้ำ กินห้ำกินหัวอาหารอยู่
ครับ
อืมต้องเอาห้ำใส่ อย่างละเล็กละน้อยน่ะนะเขาอย่าใส่อย่างเดียวบ่บ่กินอย่างเดียวเด้มันสิซอยกันหลายอย่าง อันห้ำนี่มันสิมีไขมันพวกมันมันเป็นโปรตีนจังซี่นะมันเป็นพวก
หน้าอันนี้หน้าน้องนี่เขา ปล่อยน้ำใส่มันมีหญ้าอยู่ว่าสิออกไปล่าม
เออไปลามน้ำ
นั่นแหละ
จักมันเป็นอย่างเดียวถ้าออกไปข้างนอกแล้วมันมันมันอันมันอ้วนมันมันอิ่มโลดเห็นไหม
แม่น
อันอยู่คอกก็บ่อยากอิ่ม อืม อันนี้ของหลวงบ่ติ
ของหลวงอันนี้มันเฮ็ดปุ๋ยอัดเฮ็ดปุ๋ย
แม่นหยังอันนี้
อันนี้ลูกสี
ต้องสีเจ้าของ
สีเจ้าของไงเฮ็ดแล้ว
โอ้เศร้าเห็นเศร้าสีแล้ว
สีแล้ว
เอาใดก็เอาซิมใส่น้ำไว้ยังสิติ
เขาบ่เมียนเนาะ เป็นแนวนี้ตัว
โอ้
ว่าขายกันบ่เฮ็ดพากันขาย
สั่งกิโลขายซะเนาะ
เขาให้ที่หาเงินที่ขายที่ก้อนนี่ขายกับบ่ขาย
เอา อันนี้มันก็นั่นตัวนี้มันก็เสียตัวแบบนี้
เดี๋ยวเท่านั้นบ่จริงหรอก
หืม
บ่จริงหรอก
โอ้ สั่งกิโลขายแล้วบ่ขายบ่สั่งกิโลไหม เนาะ <laughs> มันเป็นเจ้าของเนาะ
เจ้าของของหลวงมันบ่ยาก
แม่น